อภินโจพี่เคน รถจอดอยู่ด้านหลัง
เจอหรือยังสรุปว่ามันเป็นอะไร
แป๊บนะครับ อ๋อ เจอแล้วครับมีคนสับคัทเอาท์ลงครับผม
เฮ้ยออกมาได้ไงวะ
โอ้ย ปืนเอาติดตัวไปด้วย
เดี๋ยว แกสองคนยังไปไหนไม่ได้
ทำไมจ๊ะ
เอ้า ไม่รู้เหรอหน้าที่ของตำรวจ คือต้องสู้กับโจรก่อนมันถึงจะสมเหตุสมผล
โอ้ โอ้ได้จัดให้
โจพอไปเลยแล้วเว้ย
เอายัง
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับโอ้ยโจรไปตรงนู้นแล้วครับ
เอ้าจ้าโดนอะไร
โอ้ยโจรไป
หมวดไหวไหมเนี่ยหมวดโดนอะไร จ้าไหวไหมจ้า
โอ้มันตีเข่า ครับโอ้
คุณเนวินครับ พวกมันแหกห้องขังนี้ไปแล้ว
มาแล้วขึ้นมาเร็ว ไปเลยพี่เคนเร็ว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  พอใจ โจเร็วเร็ว
นี่พอใจ ที่แค่แอบมาแบบเนี้ยจะมีปัญหากับจุมารีหรือเปล่าล่ะ
ตอนนี้ฉันไม่สนใจละ หมู่บ้านพวกเราเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ขืนอยู่ไปเนี่ย มีแต่จะอดตาย ออกมาอยู่แบบนี้เนี่ย ยังดีกว่าอีก
แต่ขอบใจแกมากนะเว้ยพอใจที่ช่วยพวกเราไว้อะ
พี่เคน ผมต้องขอบคุณพี่เคนมากนะที่มาได้ทันเวลา ไม่งั้นผมคงโดนส่งไปเรือนจำแล้ว
งั้นแบบนี้นายก็เสียประวัติอะดิ
ประวัติผมมันเสียไปตั้งแต่ตอนที่โดนยัดข้อหาแล้ว ถ้าขืนสู้ต่อตามระบบ คงไม่รอด
อย่างนี้ก็แปลว่า เราอยู่เมืองไทยไม่ได้แล้วใช่ไหมเฮีย
ก็คงงั้น
แต่ว่าเฮียไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่นะเพราะว่าตอนนี้พ่อกับแม่หลบไปอยู่กับบัวที่ต่างประเทศแล้ว
โล่งอกไปที ไม่งั้นคงโดนเล่นงานไปด้วย
พิมพ์ คุณก็เหมือนกันนะตอนนี้คุณอยู่ประเทศไทยไม่ได้แล้ว
ถ้าอย่างนั้น พิมพ์ขอไปอยู่ที่รัฐเวียงฟ้ากับทุกคนนะ
ดีดีดี <laughs> งั้นไปกันเลย รัฐเวียงฟ้ารัฐเวียงฟ้า รัฐเวียงฟ้า รัฐเวียงฟ้า รัฐเวียงฟ้า
BugabooInter